สวัสดีครับผู้ชมครับคุณผู้ชมดูนี่ครับ เคียวคู่กู้โลกครับทุกคนโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะทุกคนนะ นี่ครับ แต่ว่าราคาก็ไม่น่ารักเลยนะ ราคา 3,500 Robux นะครับทุกคนถ้าใครสนใจอยากจะซื้อก็เดินมาตรงนี้ได้นะครับทุกคนมาคุย NPC ตัวนี้นะครับกดไปเลยนี่ครับสามารถกดซื้อได้เลยนะทุกคน 3,500 Robux เน้นๆ <laughs> โอ้โหโคตรจะแพงนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเคียวคู่ให้ผู้ชมดูนะครับว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะครับก็ต้องขอบคุณน้องกันด้วยนะครับที่ให้ ID มารีวิวนะครับเพื่อประการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเคียวคู่กู้โลกนะครับทุกคนจะเท่และจะเฟี้ยวแค่ไหนนะทุกคนไปดูเอฟเฟกต์กันลุยกันครับผม เคียวคู่กู้โลกมาดิ มาดูเอฟเฟกต์ดิ เช็ดเค นี่แหละครับ เคียวคู่ <laughs> เคียวคู่กู้โลก ว้าเป็นไงกากบาทเป็นกากบาทอ่ะ เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ นี่แน่นี่แน่ก็มาดิ ก็มาเลยรู้จักเคียวคู่กู้โลกหรือเปล่า อ่ะ ปิ้งนี่ครับคือแบบเท่มากอ่ะนี่ นี่ มุเกน มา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  เอื้อ โคตรเกรียน มุกินนึงโคตรโกง ตีไปครับมาดิ นี่ เท่มากเลยคนดู ดูฟันนะทุบนี่ครับ ทุบโอ้โหโคตรเฟี้ยวนี่อารมณ์เหมือนแบบมันอยู่แบบประมาณ วันเอ้า <laughs> โมเตโมโมเตโมเดี๋ยวใหม่เวลามันฟันน่ะมันเหมือนแบบอยู่ดวงดาวกาแล็กซี่ครับคุณดูเป็นแบบประกายสีม่วงอะไรประมาณเนี้ยบอล มุเกน <laughs> skill โคตรเกรียนนะคนดู โคตรชอบเลยมุเกนอะ มาดิครับ สะบัดหลัง สวยงามครับ2 คิว e สปอร์ต สะบัดซ้าย ซ้ายอีกรอบนึงขวาไป ลุกขวาสวยครับ อยู่กับผมต้องตั้งสติดีๆนะ ลุก หมูเกนว่าไงจ้าพ่อหนุ่ม ดีจ้าจะไปไหนจ้า เฮ้ยไปไหนอะ โคตรเกรียนนะ มูเกนบวกเคียวคู่ ไอคนนี้ใช่ไหมทำเราเนี่ย ฮึบ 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 ไป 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 สวยครับ ตั้งสตินะเล่นกับผมตั้งสติหน่อยนะ คนนี้เขามีหายตัวเดี๋ยวเขาจะหายตัวหนีใส่เรา เดี๋ยวรอจังหวะก่อน ผมจะเปิดมูเกนบังคับให้เขาหายตัว ก็มาดิครับน้องๆรู้ทันนะเหลี่ยมตื้นๆนะ นี่เป็นไงครับผมรู้ว่าเขาจะหายตัวเสียหน้าผมอยู่แล้วสเต็ปตื้นๆน่ะไม่เซียนไปเรียนมาใหม่นะครับรู้เลยเขาพยายามตีวนซ้ายวนซ้ายมาหาผมแล้วเขาจะกดหายตัวในผมไงเมื่อกี้ผมเปิดมูเกนรอเลยเดี๋ยวเวลิกุด <laughs> เคียวคู่กูโลกแฟนจ้าพี่มาแล้วจ้าอ๋อรอบนี้เขาใช้แรปเปอร์นะทุกคน รอบนี้มันใช้เป็น skill ยมทูตมันน่าจะมาวิ่งหนีเราอะ ใจเย็นนะพ่อหนุ่มอย่าเดินติดดิ แค้นอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โดนมุกกินแล้วแค้นเหรอ เอา ตีมายังไม่ได้บอลเลยเนี่ยขอบอลหน่อยจ้าสวย มา มา เดี๋ยวผมรอบอลเร็วๆนิดนึงก่อนจะได้ตามทัน ไปไหน จะไปไหนฮะยมทูตเหรอยมทูตเหรอไปไหนวะนี่ ยมทูตเหรอยมทูตเหรอฮะฮะ <laughs> คิดว่าจะหนีรอดโกโจไม่ได้เหรอ ฮะ รู้จักมุกเกนหรือเปล่า เรียบร้อย มาครับ ตีไป ตัวครับ รอบนี้เราจะเล่นแบบจริงใจวะตัวแบบจริงใจ จริงใจหรือเหลี่ยมดีนะขอคิดดูก่อนแล้วกัน ขออนุญาตเหลี่ยมแล้วกันนะครับ ไปครับ <laughs> มุเกนบวกเคียวคู่โอ้โคตรโกงโคตรอันตรายครับทุกคนเท่เกินเคียวคู่โคตรเก่งเลยครับทุกคนถ้าใครอยากเทพอยากเก่งเหมือนผมนะครับไปซื้อเคียวคู่มาใช้ซะ ว่าไปนั่น ลุยกันครับกำลังมันมือช่วงเนี้ย เรียบร้อย1 คิว easy อ้าวโห บอลไฟปาดหน้าอีมาทำไมมันเป็นอะไรกับเราเนี่ยฮะ มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร <laughs> โดนมุกเกนแล้วรู้สึกมีความสุขใช่ไหม เคียวก็เท่ skill ก็โกงเอาเข้าไป มา ถอดหัวโชว์เป็นกลุ่ม <laughs> สะบัดขวา เรียบร้อย เดี๋ยวรอมูเกนมาก่อนเดี๋ยวเอาเกียนๆเลยดีกว่า เหมือนเขาจะแค้นผมนะคนดูไอ้คนเนี้ยเหมือนมันจะแค้นเรานะเนี่ย มันพยายามแบบเดินมาหาผมอ่ะ <laughs> เอ้า โดนบอลไฟยัดหน้าก่อน ถ้าเหลือคนเดียวเดี๋ยวผมไม่ใช้ skill ดีกว่าถ้าเหลือคนสุดท้ายนะผมจะโต้แบบจริงใจ จะแบบ Starburst Stream แบบจริงใจแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอใช้ skill ทิ้งแล้วกันมา ไอ้มันน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้ผมได้ไป โอเคผมเอาคนนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวโต้แบบจริงใจนะครับผมจะไม่เหลี่ยมไม่อะไรแต่เขานะ ผมจะโต้แบบจริงใจมาจริงใจจริงใจขอแบบจริงใจ เอา เขาไม่จริงใจกับผมอ่ะคนดูเขาเดินหนีผมอ่ะมาผมอยาก Starburst Stream อ่ะผมยังไม่ได้ Starburst Stream เลย ขอ Starburst Stream ดิ มุกเกน เอาคนนี้แล้วกัน นายคือผู้ถูกเลือก <laughs> นายคือผู้ถูกเลือก เกี่ยวก็เท่ skill ก็โกงสวย ผมจะได้ Starburst Stream ไหมวันเนี้ย เอา บอลไฟบรรลัยกัน ขอบอลหน่อยจ้า ว้าว วิ่ง เรียบร้อยครับ ฟาดยัดหน้า ระยะเผาขน สวย นะครับขอบอลหน่อยจ้า เอาแตกดีครับคุณหนุ่ม <laughs> ดีมา บอลมา ขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย เอา ต้องรอบอลเร็วๆนิดนึงอ่ะมุกเกนจะมันมากถ้าบอลแบบเพิ่มความเร็วขึ้นมาสักระดับหนึ่งนี่ครับ มุกเกน หายตัว <laughs> จะไปไหน <laughs> มุกเกนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเคียวคู่กู้โลกนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวครับใครอยากจัดก็ไปจัดนะครับทุกคนนะ 3,500 Robux ครับทุกคนแอดมินเขาไม่ได้จ่ายนะครับไม่น่าโปรโมทให้เยอะเลย